สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA15 ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ ที่ยังรอคนรักเก่าหรืออยากจะรู้ว่าคนรักเก่านะคะเขาเป็นอย่างไรบ้างเขาทำอะไรอยู่นะคะ ในปักแรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ 2568 นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็จิ้มได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ 4 เหรียญค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ คุณมีกำแพงในเรื่องของความรักนะคะ คุณเองเป็นคนที่เขาเรียกว่าปากหนักไม่ค่อยพูด รู้สึกอย่างไรอาจจะแสดงออกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างจะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ 10 เหรียญค่ะ 10 เหรียญพลังงานครอบครัว คุณน่าจะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นว่ามันมีพลังงานของครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ หรือคุณเองอาจจะเคยรักกันชอบกันแต่งงานกันมีครอบครัวด้วยกัน แล้วคุณเองกำลังนึกถึงสภาวะตรงนั้นอยู่นะคะ นึกถึงครอบครัวที่มันเคยมีความสุขในอดีตนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ เหมือนคุณยัง move on ไม่ได้ พลังงานขึ้นว่าชาวธาตุไฟนะคะ คุณยัง move on จากคนรักไม่ได้ จากครอบครัวเก่าของคุณไม่ได้นะคะ ราชินีถือเหรียญค่ะ ราชินีถือเหรียญ ต้องบอกว่าฐานะคุณค่อนข้างจะดีนะ ถ้ามองในมุมมองของ ในรุ่นราวคราวเดียวกัน ถือว่าคุณมีฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างดี มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ ทีนี้9ถ้วยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ คุณเองเป็นคนที่สังคมเยอะเพื่อนเยอะนะ มีมิตรภาพดีๆรายล้อมรอบตัวคุณเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เวลาคุณมีปัญหาเนี่ยจะมีคนคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาเสมอนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ เด็กถือถ้วย คุณคิดถึงคนที่อายุน้อยกว่า เขาอาจจะเป็นลูก เป็นบุตร หรือเป็นคนใต้บริวารของเราก็ได้นะคะ 8 คทาค่ะ ปัญหาหลักๆนะคะ ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนเก่าที่จบกันไปแล้ว เลิกลากันไปแล้วนะคะ อาจจะหมายถึงการคุยกันไม่เคลียร์ เหมือนกับเข้าใจผิดกันน่ะ มันเหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน แล้วมันเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันต้องขาดสะบั้น ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันต้องจบลงนะคะ 4 ดาบค่ะ 4 ดาบปัญหาไม่ได้ถูกแก้ไขจากการนิ่งของเรานะ ปัญหาเนี่ยมันเหมือนยังคาราคาซังอยู่ในใจของคุณทั้งคู่ไม่ได้ถูกแก้ไขนะคะ ทีนี้ The Hermit เนี่ยแล้วคุณเองก็เป็นคนที่แบบเงียบด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นชาวราศีกันนะ อัศวินถือดาบค่ะ แต่อีกไม่นานนะ พลังงานมันขึ้นว่าอีกไม่นาน ชาวธาตุไฟคุณจะสามารถ move on จากความทุกข์ตรงนี้ได้ ตอนนี้คุณเองอาจจะยังรู้สึกว่าทุกข์ move on ไม่ได้นะคะ ยังโหยหาแต่ความรัก โหยหาแต่เขาคนนั้นคิดถึงแต่เขาคนนั้น แต่อีกไม่นานค่ะ เชื่อว่าคุณจะแข็งแกร่ง คุณจะเข้มแข็งและสามารถ move on จากความทุกข์ทั้งปวงตรงนี้ได้ ขอแค่คุณเปิดใจอะ เปิดใจระบายให้คนอื่นฟังบ้าง หรือบางทีค่ะ การเข้าวัดทำบุญมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าแฮปปี้มากกว่านี้นะคะ ปลดปล่อยความทุกข์ออกไปได้มากกว่านี้ พอไพ่พื้นดวงเนี่ยคุณน่าจะมีความสุข ถ้าตอนนี้ คุณนึกถึงแฟนเก่านะคะ ในขณะที่คุณเองอาจจะต้องรับผิดชอบบุตรบริวารนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณเองอาจจะแบบนึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังให้เยอะๆ แล้วชีวิตเราเองจะ move on ไปข้างหน้าได้นะคะ พลังงานมันขึ้นว่าคุณสามารถ move on ไปข้างหน้าได้ในเร็ววันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูกันต่อนะคะว่ากับคนรักเก่านะคะ เขายังรักเราอยู่ไหมนะคะ ไม่ว่าคนรักเก่าคนนั้นเขาจะเคยเป็นสามีเป็นแฟน หรืออาจจะเป็นเคยเป็นคนที่มากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขายังรักชาวธาตุไฟอยู่ไหมคะ ราชินีถือดาบโน้คนนี้เป็นคนแบบชัดเจนจริงจังตรงไปตรงมานะคะ รักก็บอกว่ารักชอบก็บอกว่าชอบตัดก็บอกว่าตัดเลยเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่แบบ อีโก้สูงอ่ะต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้อีโก้สูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เด็ดขาดมีความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นในสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่เขาคิดและตัดสินใจแล้ว มันคือแน่วแน่แล้วนะคะ The Star เขาเป็นคนหน้าตาดีด้วยนะ และไพ่8ถ้วย8ถ้วยพลังงานของการผิดหวังการหันหลัง ณ ตอนนี้ความรู้สึกรักมันอาจจะไม่ได้มีแล้ว เขาอาจจะ move on ไปข้างหน้าแล้วนะคะ ไพ่8ถ้วยนั่นหมายถึงความผิดหวัง ไม่ว่าในอดีตนะคุณจะเป็นฝ่ายทำร้ายเขาหรือเขาเป็นฝ่ายทำร้ายคุณ แต่มองว่าณปัจจุบันความรู้สึกของเขาอาจจะไม่ได้รักเราแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย The Star เนี่ยมันเหมือน ความรู้สึกมันถูกเทออกมาทั้งหมดแล้วนะคะ มันถูกระบายออกไปหมดแล้วนะคะ การปรับเปลี่ยนการถ่ายโอนไปหมดแล้ว เหมือนเขาเปลี่ยนใจไปแล้วอ่ะ เขาอาจจะมีคนใหม่ที่กำลังเรียนรู้กันอยู่ หรืออาจจะเอาจิตใจของเขาเนี่ย ไปโฟกัสไปหมกมุ่นอยู่กับอย่างอื่นก็เป็นได้นะคะ พลังงานมันเลยขึ้นมาว่าเขาน่าจะแบบ move on นะคะ พลังงานมันเหมือน move on ไปแล้วนะคะ ทีนี้จะยังมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันอีกครั้งไหมคะ เด็กถือดาบ ราชาถือถ้วย คนนี้เป็นคนที่ดีนะ The Lover The Lover มีโอกาสที่คุณจะได้คุยกันนะ มีโอกาสที่คุณจะได้พบ จะได้เจอ จะได้คุยกัน ไพ่ราชาถือถ้วย คนนี้เป็นคนที่ friendly มากๆนะ คนรักเก่าของคุณ เขาเป็นคนที่แบบ friendly อะ เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ สังคมเยอะ แต่ในการที่คุณจะได้คุยหรือเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะ The Lover เนี่ย ต้องขอให้ระวังดีๆนะ เพราะมันมีโอกาสหวนคืน หวนคืนในที่นี้หมายถึง มีโอกาสแบบ one night stand สักครั้งหนึ่งอะไรแบบนั้นถ้าได้เจอกันนะ แล้วเดี๋ยวเรื่องมันจะวุ่นวายนะคะ ตรงนี้ต้องขอให้ระวังดีๆนะคะ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะ เขายังคิดถึงเราอยู่ไหมนะคะ สามเหรียญ อาจจะเป็นพลังงานที่อยากจะคุยอยากคิดถึงเราเพราะอยากจะคุยอยากจะเคลียร์อยากจะมีเรื่องตกลง อาจจะเป็นเรื่องตกลงเกี่ยวกับบุตรเกี่ยวกับบริวารของเราก็เป็นได้นะคะ Strength เขารู้ว่าคุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งมีความเป็นผู้นำนะคะ The Tower การพังการจบพลังงานมันขึ้นว่าเขาเองอาจจะไม่ได้คิดถึงเราแล้วนะคะ หรือเขาอาจจะแบบไปโฟกัสอย่างอื่นไปนึกถึงอย่างอื่นที่มากกว่าตรงนี้นะคะ เขามีคนใหม่แล้วหรือยังนะคะ The Moon 10ถ้วยมีแล้วค่ะ เขามีคนอื่นแล้วนะ และไพ่5ดาบ เขามีคนอื่นแล้วณตอนนี้นะคะ ทีนี้เขาจะปลดบล็อกเราไหมถ้าเราเคยบล็อกกันนะ อัศวินถือกระทาค่ะ เด็กถือเหรียญ Two of Swords เขาจะปลดบล็อกเราไหม พลังงานมันขึ้นว่ามีโอกาสที่จะปลดบล็อก แต่มันจะเป็นการปลดบล็อกมาส่องกันมาดูกันแล้วก็บล็อกเหมือนเดิมนะคะ แต่มันอาจจะมีจังหวะและโอกาสที่คุณจะได้คุยกัน อาจจะเป็นเรื่องของเด็กๆอะค่ะ ที่จะได้ให้คุณทั้งคู่มาคุยกันอยู่นะคะ ทีนี้จะมีโอกาสได้กลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้งไหมคะ The Chariot ค่ะ The High Priestess 1คทา คุณทั้งคู่ยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กันนะ แต่การเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ขอให้ระวังดีๆ เพราะมีโอกาสที่ชาวธาตุไฟจะเข้าไปตกเป็นมือที่3 หรือไปเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าของเขา ตรงนี้ต้องขอให้ระวังนะ เพราะบางทีอะเขาเรียกว่าอะไรอะ การกลับมาคุยการกลับมาเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องเด็กเกี่ยวกับความรับผิดชอบตรงนี้จะดึงดูดคุณทั้งคู่ให้กลับไปยังสถานะที่มันไม่สมควร แล้วมันจะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าตรงนี้ต้องระวัง เพราะในดวงชะตามันมีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกัน แต่เป็นการคบแบบลับๆนะคะ ถ้ากลับมาแล้วจะดีขึ้นไหมคะ The Hierophant คุณคาดหวังว่ามันจะดีขึ้น หรือความรู้สึกของเราอะเราก็อยากให้มันดีขึ้นเช่นเดียวกัน Temperance และไพ่สี่คทามันดีขึ้นค่ะ กลับมาแล้วดีขึ้นเพราะอะไร เพราะคุณอยู่ เขาเรียกว่าเพราะคุณอยู่กันคนละที่ เพราะเขาอาจจะไม่ได้มีเวลามาอยู่กับเรา 24 ชั่วโมง เพราะเขาก็ต้องอยู่กับคนของเขา มันเลยกลายเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราจะได้อยู่ด้วยกันอะมันมีน้อย อาจจะวันหนึ่ง2ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอะไรแบบนั้นน่ะ มันจึงทำให้เราเป็นความรู้สึกที่มันมีแต่ความสุขไม่อยากทะเลาะกัน ทีเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่เลิกกันยาก ตรงนี้อยากให้ระวังมากๆนะคะ 3 เดือนนี้จะมีคนเข้ามาใหม่ไหมคะ 9 คทา 1 ดาบ และไพ่8ดาบนะ พลังงานมันขึ้นว่าอาจจะยังไม่ได้มีคนใหม่เข้ามา อาจจะยังโสดแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะ เพราะบางทีลึกๆในใจของชาวธาตุไฟคุณก็กลัวความผิดหวังแบบเดิมๆ กลัวการแบบโดนหักหลังแบบเดิมๆนะคะ หรือคุณเองอาจจะกลัวปัญหาแบบเดิมๆวนเวียนกลับมาอีก เราไม่อยากเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ แต่ในใจลึกๆของชาวธาตุไฟเนี่ยคุณก็ยังมีความรักให้กับคนเก่าๆอยู่มากมายนะคะ โดยเฉพาะถ้ายิ่งมีบุตรมีลูกที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ชาวธาตุไฟ ไม่สามารถ move on จากคนรักเก่าได้นะคะ ขอไพ่บทสรุปด้วยนะคะ อัศวินถือถ้วย 7 คทาและไพ่ The Sun นะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากๆที่สุดในสำรับนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงลูกอาจจะหมายถึงบุตรนะคะ ที่จะเป็นแสงสว่างนำพาความสุขมาให้ บางทีการที่เราสูญเสียความรักไป แต่เราได้ความรักจากสิ่งอื่นมา ได้จากบุตร ได้จากคนในครอบครัวมา มันก็เหมือนบางทีอาจจะทดแทนกันไม่ได้ แต่ พอเราอยู่ไปนานๆนะ เราจะชินกับความรักที่เรามีให้กันและกันในบ้านมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมองว่า ในช่วงเนี้ยอยากจะให้คุณใช้ชีวิตแบบลันล้าให้มีความสุขไปเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องไปโฟกัสในช่วงนี้ก็คือการทำงาน การหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อดูแลบุตรบริวารและลูกน้อง แต่ถามว่าชีวิตเราจะได้เจอโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆไหม มีค่ะ มีโอกาสที่เราจะได้เจออยู่นะ ความสุขรอคุณอยู่ข้างหน้า ขึ้นอยู่กับว่าชาวธาตุไฟคุณจะเปิดใจรับมันไหม คุณจะก้าวออกจากความทุกข์ตรงนี้ไปไหม ความสุขรออยู่ไม่ไกลค่ะ ขอแค่เราเปิดใจเท่านั้นเองนะคะ บางทีเราจะต้องไม่เก็บเรื่องราวความทุกข์ความโศกเอามาเหมือนกับเขาเรียกว่ามากดดันตัวเอง เอามาเพิ่มความเครียดให้กับตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตแบบปลดล็อกตัวเองบ้างนะคะ เหมือนนะตอนนี้สิ่งที่มันล็อกอยู่มันไม่ใช่เขานะ แต่มันเหมือนเป็นชาวธาตุไฟ คุณล็อกตัวคุณเองอยู่นะคะ หลอกหลอน ความผิดพลาดครั้งเก่ามันยังคอยหลอกหลอนชาวธาตุไฟอยู่ เหมือนคุณยังลืมเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้นะคะ คุณเองต้องให้ความร่วมมือนะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถ move on จากตรงนี้ได้เลยนะคะ งัดข้อค่ะ ความเพียร ถ้าตอนนี้ชาวธาตุไฟคุณกำลังเรียนเพิ่มเติมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ ความเพียรพยายามของคุณจะนำพาคุณไปสู่จุดหมายปลายทาง แต่ขอแค่เราเองจะต้องแบบเหมือนกับงัดข้อ เขาเรียกว่าเทวดากับปีศาจกำลังงัดข้อกันอยู่ว่าเราจะแบบเลือกหนทางที่มีความสุขที่ดีกว่านี้ไหมนะคะ และศิโรราบค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเนี่ย เสือตัวนี้ยังยอมให้กับเรายังศิโรราบให้กับเรา เพราะฉะนั้นมองว่าอุปสรรคในใจปัญหาในใจ เรื่องราวความทุกข์ในใจมันแค่เล็กๆน้อยๆและเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะคะกับเรื่องราวที่มัน ทุกข์เคยทำให้เราทุกข์คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ Stay optimistic about your love life นะ อยากจะให้มองพลังงานบวกเอาไว้ ความรักเนี่ยยังมีความรักดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้า บางทีสิ่งที่เราต้องการนะอาจจะเป็นแค่เขาเรียกว่าความห่วงใยความใส่ใจจากใครสักคนหนึ่งถ้าเราต้องการจริงๆอะแค่เปิดใจเลย อย่าเอาเขาเรียกความผิดพลาดของเราหรือความผิดพลาดของคนคนนั้น ไปตีตาบาปให้คนอื่นแล้วก็ปิดกั้นคนอื่นไป อยากจะให้คิดบวกในเรื่องของความรักไว้นะคะ แล้วมันจะทำให้คุณไปเจอกับความรักที่ดี ให้โอกาสตัวเองได้เจอ ให้คนใหม่ได้เจอคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ สัมผัสพิเศษช่วงนี้เซนส์คุณจะแรงนะ ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุไฟคุณมีเซนส์คุณมีสัมผัสสัมผัสคุณจะแรง ให้เชื่อเซนส์แล้วก็หัวใจของตัวเอง เติบโตค่ะ ชาวธาตุไฟเชื่อว่าคุณได้เติบโตแน่ๆนับจากนี้ไป คุณจะเป็นคนที่ทรงพลัง พลังบวกในเรื่องของความคิด ในเรื่องของสติปัญญา ในเรื่องของพลังและแรงใจนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้กำลังและแรงใจที่ดีนะคะ ที่ทำให้คุณมี power มีกำลังใจดีๆในการ move on นะคะ และที่สำคัญมันเหมือนคุณกำลังจะก้าวผจญภัยไปสู่ชีวิตใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิม adventure กว่าเดิม ต้องบอกเลยว่าเชื่อว่านะคุณพร้อมแล้วแหละ แต่ขอแค่แบบ เหมือนมีเวลาฮีลใจอีกสักแป๊บหนึ่งคุณจะ move on ได้แบบ 100% อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาถาโถมอะไรเข้ามา มันเหมือนกับถ้าเราฮึดสู้เราตั้งใจจริงอะชาวธาตุไฟทำได้อยู่แล้วนะคะ เรื่องเล็กน้อยจิบจิบแค่นี้เอง I left you before you could leave me ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายทิ้งเขาก่อน หรือเขาเป็นฝ่ายทิ้งคุณก่อน ในความสัมพันธ์ในอดีต มีใครบางคนถอยห่างจากความสัมพันธ์ตรงนี้ออกไปอย่างแน่นอนนะคะ เพราะมันเป็นการรักษาเขาเรียกว่าอะไร ฮีลใจตัวเองอะถ้ายิ่งอยู่นานยิ่งเสียใจ ยิ่งอยู่นานยิ่งเจ็บปวดนะคะ Chemistry นะคะ I have never felt a passion this intense นะคะ เขาเหมือนกับ มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ย คือเขาไม่เคยที่จะแบบ ไม่ตกหลุมรักคุณ ไม่มี passion กับคุณ ไม่เคยเลย ไม่เคยรู้สึกแบบนั้น เขายังรู้สึกหลงไหล ยังรู้สึกคลั่งไคล้ ลึกๆแล้วอ่ะ ก็ยังมีความเสน่หาในตัวคุณอยู่นะ พลังงานมันขึ้นว่าลึกๆแล้วอ่ะ เขาก็ยังรักชาวธาตุไฟอยู่นะคะ แต่แค่ว่าความทุกข์ในอดีตมันอาจจะมีมากจนบดบังความรักนะคะ ให้มันน้อยที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เพราะเขาเองก็น่าจะมีเรื่องที่เขารู้สึก เขาเรียกว่ายังทุกข์ใจอยู่นะคะ ไกล่เกลี่ยค่ะ ความรักอาจจะมีโอกาสได้ไกล่เกลี่ยกันนะคะ คนโสดมีเอี่ยวในเรื่องของผัวเมียทะเลาะกันตลอด หรือคุณเองอาจจะไปอยู่ระหว่างคนสองคนก็ได้นะคะ สุขภาพในช่วงนี้ระวังอาจจะมีเรื่องปวดหัวของคนอื่นเข้ามานะคะ บางทีอาจจะไปต้องไปว้าวุ่นหรือไปวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นนะ ผจญภัยค่ะ เหมือน adventure เลย ผจญภัยขึ้นมา2ใบนะคะ แสดงว่าอีกไม่นานค่ะ ชาวธาตุไฟคุณจะแบบ เริ่มกลับมาเป็นตัวของตัวเองอะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าโลกนี้อีกกว้างใหญ่ไพศาล แล้วมันมีเรื่องที่น่าสนใจให้เราไปทำ ให้เราออกไปผจญภัย ไปเจอโลกกว้าง ไปเจอคนใหม่ๆ ไปเจอสังคมใหม่ๆ แล้วดีไม่ดีคุณจะได้เจอรักแท้ที่คุณรอคอย เขาคนนั้น จะเป็นคนที่คุณแบบ ใฝ่ฝันอยากพบอยากเจอเขามานานแสนนาน อีกไม่นานเชื่อว่าคุณจะได้เจอกันนะ พลังงานมันขึ้นว่ามีโอกาสที่จะได้เจอความสุขที่คุณรอคอยอยู่ และมันเป็นความรักที่ดีนะ เคล็ดลับค่ะ ช่วงนี้คอร์สเรียนที่สนใจจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จในอนาคต โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน หรือในช่วงนี้ถ้าแบบอยากจะฮีลใจลาพักร้อนค่ะ พาตัวเองออกไปผจญภัยไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ เอามาพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้อาจจะมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเยอะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปแบบพยายามทำให้คนอื่นมีความสุขเนาะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ